สวัสดีครับ ผมเดฟลูก้า PENQUIN นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพทางเลือกอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาให้วันนี้ ก็คืออาชีพตกปลาน้ำลึกเนาะ จุดแผนที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ การวิธีตกปลาเนี่ยก็เป็นตรงนี้จะเป็นท่าเรือเนาะ แล้วก็ขับรถมาจอดได้เลย ผมทำที่เก็บรถเบิกรถไว้ให้แล้ว ตรงนี้เนาะ เก็บรถเบิกรถจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ส่วน เรือจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นจุดซื้อเรือ ก็มีเรือให้เราเลือกครับ อันนี้ผมใส่ให้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยว อนาคตอาจจะเพิ่มให้หรือว่าปรับเปลี่ยนให้นะครับ เรือก็จะมีน้ำหนักแล้วก็เปิดท้ายได้นะ เปิดท้ายเรือได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ตามด้วยร้อยโลนะครับ เรือแต่ละลำก็ความดีข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันไป ทีนี้อ่า เราต้องไปซื้อเบ็ดแล้วก็เหยื่อนะ เบ็ดตกปลาน้ำลึก แล้วก็เหยื่อที่ ที่นี่เลยโฮมโปรได้เลย จะอยู่จุดนี้นะ ก็ไปซื้อมา ขับรถไปซื้อเหยื่อมาเยอะๆ แล้วก็เอามาเบิกใส่เรือเนาะ อันนี้เรา roleplay เป็น คนตกปลาได้ตามสะดวกสบายเลย ทีนี้เราก็เบิกรถได้ตรงนี้ ไอ้เบิกเรือสิ <laughs> ไม่ใช่เบิกรถ เบิกเรือปุ๊บ อ่ะ เปิดท้ายเรือให้ดูก่อน เหมือนคันนี้ของผมจะ หกสิบกิโลผมซื้อมา ก็สามารถใส่ของใส่อะไรได้ปกตินะครับ ใส่ได้ปกติเลย เนาะ ทีนี้เรือถ้าเรือเราหายหรือว่าอะไรเงี้ย ก็พาวได้ ที่พาวเรือจะอยู่ซ้ายมือของผม ขออนุญาตเก็บรถเรือคันนี้ก่อน โอเค นี่ที่ ที่พาวเรือจะอยู่ตรงนี้นะ สำหรับใครที่ เรือหายหรือว่าเรือ เบิกไม่เจอ อะไรประมาณนี้ เราก็สามารถไปพาวเรือได้ วิธีการตกนะครับ วิธีการตกก็คือให้เราขับเรือไปที่จุดตกนะ จุดตกจะอยู่ข้างนอก ขออนุญาตวาร์ปไปนะครับ โอเค อ่ะสมมติว่าอ่ะสมมติผมขี่เรือมาในวงแล้ว ทีนี้เอ่อถ้าเป็นเรือธรรมดาหรือว่า เมื่อก่อนอะ เวลาคลื่นซัดอะเรือมันจะไหล ทีเนี้ยผมเลยเพิ่มฟังก์ชันการทอดสมอเรือให้ โดยการเรากดปุ่ม H นะ ปุ่ม H หนึ่ง ที H hot dog ก็ปุ๊บ เราก็จะปล่อยสมอเรือ เรือเราก็จะฟรีจะแข็งอย่างนี้แหละ ก็จะไม่ขยับไปไหนเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่ปวดหัวกันด้วย แล้วก็ วิธีการตกนะครับ ก็คือต้องมีเหยื่อก่อน โอเค โทษทีครับ ตะกี้ไม่มีอ่ะ ก็ตกอย่างนี้เลย ก็จะขึ้น ยู ไอ มาให้เรา จะนับเวลาเป็นวิ ตอนนี้จะมีโบนัสให้เราด้วยนะ จะมีโบนัส มีอามิคอสทาว ก็ใช้เวลาตกตรงนี้แหละ สามารถพาเพื่อนมาช่วยกันตก หรือว่าอะไรก็ได้เพื่อที่จะลดเวลา แล้วก็ราคาก็ดูได้ใน Eco เลยเนาะ ประมาณนี้สำหรับงานตกเรือ แล้วก็ชี้แจงอันนี้ก่อนนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่า มีคนสนใจมาทำเยอะ หรือว่าอะไรเงี้ย ผมอาจจะต้องใส่มินิเกมเข้าไปนะ เพื่อให้มัน สนุกแล้วก็ คุ้มค่าในการควบคุม ราคาหรือว่าจำนวนอะไรที่มันออกไปนะฮะ ก็ตะกี้ก็ตกก็ขึ้นเลยปกติ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าเราตกเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ทีนี้เราจะเอาสมอเรือขึ้นแล้วก็ขึ้นไปนั่งก่อนครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งก็กดปุ่ม H ถอนสมอเรือ ทีนี้เรือเราก็จะขับได้เหมือนเดิมแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะ มีอัปเดตสำหรับเรื่องงานตกปลาฉลามนะ ผมจะแก้ไขให้มันน่าเล่นแล้วก็ดีกว่าเดิมในการสคริปต์ของการตกปลาฉลาม ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับวัยรุ่น